แต่ตอนนั้นน่ะ ผมมาขับลาล่ามูฟ ผมไปนั่งกดงานอยู่ที่เสือป่า
อืม
เช้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีขายเทปเก่าหนังสือเก่า
อ่า
ริมฟุตบาท
อ่า
ผมมีเงินอยู่600ผมมีเงินอยู่600ไปวิ่งงานไปกดงาน แล้วผมก็ ไปดูว่าเขาขายอะไรกัน
อ่า
ผมก็ไปหยิบดูแล้วก็ไปเจอพวงกุญแจที่มีหลวงปู่ทิมกับหลวงปู่โต๊ะ
อ่า
จะดูไม่เป็นนะ ก็ขอเช่าเขาเฮียคนนี้น่าจะเอาผม1,200ก็เลย เอามาโพสต์ถามในกลุ่มพี่ตู่
มาถามว่าแท้ไหมอ่า
ใช่ แล้วก็มีคนหนึ่งซื้อไปเป็นเซียนพระนี่แหละแต่ตอนนี้เขาเลิกเล่นไปแล้วซื้อผมที่บ้านสมเด็จนะ13,000
อ่า อืม
ก็คือแบบฟุกอะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมยังอยู่ในห้างพันทิพย์งามวานนะวันนี้ผมจะมาแนะนำน้องชายท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเซียนพระที่ผมมองว่า เล่นพระดีมีอนาคตไกลนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องท่านนี้กันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตู่
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่ออัฐสาธุประดิษฐ์นะครับผม
อ่า อัดเล่นพระมา ได้กี่ปีละ
ถ้าเริ่มเล่นจริงๆอ่ะ
อืม
ประมาณย่างเข้าปี61
อืม
แล้วก็ ช่วงนั้นน่ะก็เล่นพระย่อยๆ
อ๋อไม่แล้วก่อนหน้านี้ก่อนจะมาเล่นพระ ทำอาชีพอะไรมาก่อน
ผมเคยเป็นเซลล์ขายเครื่องเขียน
ขอเครื่องเขียน
ใช่ครับที่พระราม3ใช่ครับ
อ๋ออ้าวแล้วคิดยังไงถึงมาสนใจพระเครื่อง
คือ ผมชอบอยู่แล้ว ผมชอบดู พี่คนหนึ่งก็คือเอ่ยชื่อแล้วกันพี่บอยท่าพระจันทร์
อ่า เอ่ยชื่อเลย อ่า
ชอบดูคลิปเขาตอนนั้นผมเข้าไปดูคลิป
ครับ
ของพี่บอยเนี่ยเขาจะทำคลิปตามหาพระแท้
อืม
ผมก็จะเข้าไปดูพี่บอย
ครับ
นะครับแล้วก็เลยชื่นชอบว่าพี่คนนี้เขาเก่งเขาสามารถดูพระเป็นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็บวกกับว่า ตอนนั้นผมเป็นเซลล์แล้วเงินเดือนมันน้อย
อ่า
หมื่นต้นๆผมก็มีไปซื้อพระขายบ้างอะไรเงี้ย
อืมเอางี้ดีกว่า พระ องค์แรกเลยที่ ลงทุนครั้งแรกในชีวิตเลย พระเกจิไหนรุ่นอะไร
พระที่ซื้อแล้วมีกำไรใช่ไหมฮะ
เอาแบบที่ฟักเงินเองเช่าครั้งแรกเลย
ตอนนั้นที่
เป็นองค์แรกของเราอะเอางี้ดีกว่า
เป็นพระหลวงปู่ทิมรุ่นบรรจุหัวใจปี
อ่า
57แล้วก็ยันต์ดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะ
อ๋อมีหลวงปู่โต๊ะมาเลยตั้งแต่แรกๆเลย
คือต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นน่ะเราก็ดูไม่เป็นแต่เราเห็นคลิปของคนหนึ่งที่ทำสอน
อืม
พี่ตู่ก็น่าจะรู้จัก
อ่า
ใช่แต่ตอนนั้นน่ะ ผมมาขับลาล่ามูฟ ผมไปนั่งกดงานอยู่ที่เสือป่า
อืม
เช้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีขายเทปเก่าหนังสือเก่า
อ่า
ริมฟุตบาท
อ่า
ผมมีเงินอยู่600ผมมีเงินอยู่600ไปวิ่งงานไปกดงาน แล้วผมก็ ไปดูว่าเขาขายอะไรกัน
อ่า
ผมก็ไปหยิบดูแล้วก็ไปเจอพวงกุญแจที่มีหลวงปู่ทิมกับหลวงปู่โต๊ะ
อ่า
จะดูไม่เป็นนะ ก็ขอเช่าเขาเฮียคนนี้น่าจะเอาผม1,200แต่ผมมี600 2องค์นะ
อ่า
ก็เลยโทรพูดตรงๆนะยืมตังค์แฟน
อ่า
<laughs> ยืมตังค์แฟน แต่เทียบรูปนะตอนซื้อเทียบรูปก็ซื้อเขา1,200 แล้วก็ซื้อเสร็จเนี่ย เหมือนจะมีเซียนพระเนี่ยแต่เราไม่รู้จักเขานะ
อืม
เดินตามผมมาบอกว่าน้องเอาเท่าไหร่
อ่า
บอกว่าผมไม่ได้ขายพี่ เขาก็บอกว่า5,000แล้วกันเพราะผมไม่ได้ขายพี่ผมจะเอากลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย เอามาโพสต์ถามในกลุ่มพี่ตู่
มาถามว่าแท้ไหม
ใช่
อ่า
แล้วก็มีคนหนึ่งซื้อไปเป็นเซียนพระนี่แหละแต่ตอนนี้เขาเลิกเล่นไปแล้วซื้อผมที่บ้านสมเด็จนะ13,000
อ่า อืม อืม
ก็คือแบบฟุกอะ
มันก็เลยเป็นที่มาแบบว่าเฮ้ย อาชีพนี้แม่งได้นี่หว่าใช่ไหม
ใช่ มันเลยเป็นอาชีพทำให้ผมว่า มันหาตังค์ง่าย
อื
ใช่แล้วก็เลย
มอ้าวแล้วมาขึ้นห้างมารู้จักสนามพระได้ยังไง
คือ ตอนนั้นน่ะ ผมเป็นเซลล์ใช่ไหม
อ่า
การที่เป็นเซลล์เนี่ยเราก็จะแต่งตัวดี
อืม
ช่วง ที่สายใต้เนี่ย เขามีสนามพระตอนเช้าใช่ไหม
อืม
เช้าเช้าตี 5ก็มีแล้ว ผมก็จะทำเป็นฟอร์มแบบเหมือนมาสนใจพระ
อืม
เหมือนจะมาซื้อพระแบบสนใจอ่ะ ก็มาหลอกถามราคาบ้าง <laughs> อะไรเงี้ยเหมือนมาดูฟรีอ่ะแต่ไม่ได้ซื้อ
มาดูลาดราวมาดูลาดราว
<laughs> ไม่มีเงิน
มาเช็คราคามาดู
<laughs> ใช่ผมก็ทำอย่างนั้นแหละ แล้วก็มาเริ่มซื้อพวกหันข้างขายบ้างแล้วก็เหรียญพัดยศ อะไรอย่างเงี้ยขาย
ก็คือพอเริ่มเข้ามาปุ๊บซื้อปู่ทวดปู่โต๊ะมาได้ปุ๊บ ไปมาหลักๆเข้ามาเล่นแรกๆก็คือหลวงปู่โต๊ะ
ใช่เล่นเป็นหลักเลยเพราะไปขอหลวงปู่ไว้
อ่า อ๋อเหมือนกับว่าตอนนั้นที่ไปเช่ามาแล้วก็เอามาใช้แล้วเราก็ไปขอหลวงปู่ด้วยแล้วก็ขายได้ด้วย
กำไรเยอะ ว่าผม ใช่ผมบอกว่าเนี่ยผมจะเป็นเซียนพระผมไม่บอกหลวงปู่อย่างนั้นเลย
อืม อืม
จากเงินก้อนนั้นที่ได้กำไรมา
อ่า
ที่ขายได้13,000อ่ะ ใช่ แล้วตอนที่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนตอนนั้นมันเป็นช่วงก่อนโควิดนิดนึง
อืม
คือบนเนี้ยบนชั้น3เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีร้านที่รับซื้อหลวงปู่โต๊ะ
อ่า
มีไม่กี่ร้านน้อย ผมก็มาปรึกษาพี่คนนึงคือ เต้ยชัยนาทเพราะตอนนั้นผมมาซื้อพระเต้ยชัยนาทขาย
อืม
เต้ยชัยนาทบอกว่าดีคุณมาอยู่เลยเพราะตรงนี้ไม่มีใครเล่นหลวงปู่โต๊ะตู้เก่าที่พี่ตู่เคยขึ้นมา
อืม อ่า
ใช่ตรงนั้นก็เป็นเหตุที่ผมมาเปิดเลย
อื
ก็
ม
คือออกจากงาน ใช่
แต่ผมดูแล้วนะครับน้องคนนี้
มาขายพระ
ถึงจะเริ่มเล่นปี61นะแต่ว่า ทุกวันนี้น้องเขาไม่ได้เล่นเกจิเดียวนะตอนนี้เล่นหน้าลายเลยเกจิยอดนิยมทั้งหมดเลยนะต้องถือว่าเป็นเซียนที่ ดูดีมีอนาคตมากๆนะครับ อ่ะ พี่อยากถามอะไรอีกอย่าง เคยโดนพาเกไหม
พระเก๊เนี่ยเคยโดน
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะโดนตอนเริ่มมีเงินหลักแสนละ
อ๋อ
ใช่ตอนนั้นมีเงินอยู่ประมาณ120,000
อืม
เหตุการณ์ที่ผมจำได้ พี่ตู่ก็น่าจะรู้นะ ว่าพระองค์เนี้ยทุกคนน่าจะเคยโดน
อืม
มันจะเป็นไอ้จัมโบ้2ที่กลิ่นเหม็นๆผมไปซื้อที่แมคโครจรัญลูกละ 40,000ซื้อมาสององค์
อ่า อืม อืม อืม
แล้วก็ขายออกไปให้เซียนคนหนึ่งนี่แหละมาซื้อผม
อืม
ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาก็มาโทรมาหาผม บอกเก๊ <laughs> ผมบอก ผมตามเจ้าของไม่ได้แล้วอ่ะเพราะเราไปซื้อ
อืม
ข้างนอกอ่ะพี่นึกออกไหมเราคืนเขาไม่ได้อ่ะ
อืม
พี่รู้ว่าผมยังไงผมต้องผ่อนคืนเขานั้นนะ เซียนคนนั้นนะต้องผ่อนคืนเขา
อืม
ใช่ องค์นั้นเป็นอะไรที่แบบอยากจะเลิกเล่นเลย
มันทำให้เรามีประสบการณ์ซื้อพาเก๊ครั้งแรก
ใช่
แล้วมันก็ทำให้เราได้แก้ปัญหาครั้งแรก
ใช่
จนทำให้เรามายืนอยู่ถึงทุกวันนี้
เออ
อ่า
คือ เล่นพระเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าเราซื้อขายเองอ่ะโอกาสที่จะโดนอ่ะมันมี
อืม
ทุกคน แต่ถ้าเรามาอยู่ในห้าง เราเดินซื้อขายในห้างเนี่ย พวกนี้จะบาดเจ็บน้อยแล้วก็หาเงินได้
อืม
แต่ผมชอบจะซื้อที่มีช่องว่างเยอะๆ คือเซียนอ่ะ ใช่
คือซื้อเซียนตัดเซียนช่องว่างมันก็จะน้อยหน่อยแต่ถ้าเราซื้อข้างนอกได้ช่องว่างเราก็จะมีกินมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ผมคิดอย่างนั้น
อันนี้พี่อยากฟัง ทัศนคติของเราเกี่ยวกับวงการพระ
ผมมองว่าวงการพระเนี่ย ถ้าเล่นดีเนี่ยเราหาตังค์ได้แน่
อืม
ถ้าเราอยู่แบบถูกทางเล่นพระแท้เล่นพระดีเนี่ย เราหาเงินเราเลี้ยงชีพได้แน่นอนเพราะผมอ่ะ ผ่านมาแล้ว
อืม
ผมเริ่มจากพนักงานบริษัท จนกระทั่งมาเป็นเปิดร้านพระอย่างที่พี่เห็นเต็มตัว มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ คือบางคนบอกว่าวงการพระเนี่ยเอาแน่นอนไม่ได้แต่ผมได้พิสูจน์แล้ว
อืม
ว่า ถ้าเราตั้งใจเนี่ยอาชีพไหนมันก็มีความแน่นอนของมัน
ผมว่านะ ข้างนอกอ่ะเวลามองวงการพระอะเขาจะมองค่อนข้างติดลบนะแต่ถ้าคนเข้ามาสัมผัสจริงๆจะรู้เลยถ้าคุณเล่นพระดี คุณหาเงินได้นะกับวงการนี้เป็นอาชีพคุณได้เลย
ใช่ ใช่ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าที่ผมก้าวกระโดดก็ต้องแบบเหมือนมีผู้ใหญ่เมตตาผมอะก็คือพี่ต้นท่าพระจันทร์
อืม
ที่ผมมาเล่นพระหลายๆสายเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็ได้ความรู้จากแกเยอะนะครับจากพี่ต้นท่าพระจันทร์เนี่ย
อืม
ก็คือเราได้อยู่ร้านเขาแล้วก็ได้ดูพระเขาได้ช่วยเขาทำงาน
อืม
ประมาณนี้ครับ
นี่แหละมัน คือด้วยตัวเราอ่ะมีความจริงใจและความน่ารักด้วยผู้ใหญ่ เมตตามันก็เป็นผลดีกับอาชีพเรานะ
ใช่ก็ถือว่าผมเป็นคนโชคดีคนหนึ่ง
เออ
ใช่
วันนี้ก็ผมว่าได้รู้จักน้องอัฐสาธุประดิษฐ์ส่วนหนึ่งแล้วนะยังไงเข้ามาบันทิปยังไงก็มาที่ร้านน้องเขาได้นะครับมาชมพระสวยๆนะลองมานั่งคุยกับน้องเขาดูนะครับยังไงก็ขอบคุณน้องอัดมากครับ
ได้ครับพี่ตู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้พบกัน EP หน้านะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราสองคนต้องขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ